ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญ ในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็มีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็สามารถพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big One 99 แค่นี้ก็ สามารถที่จะเข้ามาทักทายกันสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันทางไลน์และก็ทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมีด ด้ามงาฝัก งานะครับด้ามงาฝักไม้นะครับด้ามงาฝักไม้แล้วก็จะเป็นด้ามไม้ ฝักไม้นะครับที่วางให้ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องนะครับก็จะเป็น มีดนะครับส่วนหนึ่งที่ผมได้รวบรวมที่ผมได้สะสมไว้นะครับ ก็ผมเองก็จะพยายามนะครับเอาออกมานะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับ ให้ท่านได้ชมนะครับนะอย่างต่อเนื่องว่ากันง่ายนะครับนะอย่างต่อเนื่องผมเองก็ มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้เข้ามานะ ก็อยากจะนำเอาเครื่องรางนะครับนะของ ครูบาอาจารย์นะครับนะที่ผมได้รวบรวมที่ผมได้สะสมเอาไว้ต้องการมาให้ท่านได้ชมนะครับ นะ ไม่ได้มาสอนกันนะครับอย่าคิดว่ามาสอนกันเป็นอันว่า ผมนำเอาเครื่องรางนะครับสิ่งที่ผมได้ มีอยู่นะอยากจะมาให้ท่านได้ชมมากันง่ายนะครับ นะ เอาล่ะนะครับก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ นะครับนะ ที่สำคัญนะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับต้องบอกว่าชื่อเสียงของท่านนั้นขจรกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งทั้งในและต่างประเทศนะ ก็โดยเฉพาะในเรื่องของมีดหมอนะครับนะก็ไม่รู้ถ้าเอ่ยถึงมีดหมอคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนนะ อันนี้ก็ เรียนนะครับนะเพื่อ จะได้เขาเรียกว่าเป็นที่ทราบกันนะครับเป็นที่ทราบกันว่ากันง่ายนะครับ นะ ที่สำคัญนะครับมีหลวงพ่อเดิมนะครับก็ ในเรื่องของพุทธคุณนะครับหลายท่านก็ถามผมเข้ามานะครับอาจารย์ Nakarin ครับอยากจะทราบนะครับอยากจะมีไว้สักเล่มหนึ่งแต่ถ้ามีแล้วนี่ก็ ไม่รู้จะไปใช้ทางด้านไหนนะครับนะประมาณนี้นะครับการใช้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเยอะแยะนะครับใช้ง่ายๆนะก็มีอยู่2แบบนะ ด้วยกันใหญ่ๆนะครับแบบที่1คือมีแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามีไว้เพื่อที่จะพกพาไปไหนมาไหนติดตัวไปไหนมาไหนป้องกันมีไว้ป้องกันดีกว่านะ นะครับมีเอาไว้เพื่อที่จะทำการป้องกันนะ สองก็คือมีไว้เพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนนะครับหรือว่าไปแก้ไขนะครับในสิ่งเขาเรียกว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เราไม่ได้คาดคิดเป็นอันว่านะก็เผื่อเราไปเจอคน วิญญาณทำร้ายหรือเรียกว่าชาวบ้านเรียกว่าผีเข้านั่นแหละนะครับนะก็สามารถไปช่วยพวกเขาได้นะประมาณนี้ นะครับ ก็นั่นแหละครับก็มีเพื่อที่จะ ป้องกันแล้วก็มีเพื่อที่จะไปแก้นะ ไปช่วยเหลือผู้คนอันนี้ก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะสองอย่างใหญ่ๆนี่แหละนะ นะครับพูดถึงการช่วยเหลือคนเนี่ยผมเองก็ได้เจอนะครับนะประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะ ในฐานะที่ผมเองก็อยู่บนเส้นทางเครื่องรางมานะครับก็นั่นแหละครับนะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆแล้วนะสมัยตั้งแต่คุณตาของผมแล้ว นะครับนะก็มาให้เขาเรียกมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะแต่ท่านไหนที่อยากจะ ติดต่อสอบถามอยากจะพูดคุยนะครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 หลังไมค์ได้นะครับหลังไมค์ได้นะ ก็โทรกันเข้ามานะครับนะที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละนะครับ นะก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่จะไม่ตอบนะครับก็คือต้องขออนุญาตจริงๆนะก็คือในเรื่องของเก๊แท้ นะ ก็เนื่องจากว่าเป็นคำถามเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีแต่ถ้าตอบไปแล้วส่วนใหญ่เป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ ตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะเพราะนั้นก็อย่าไปตอบเลยนะครับนะก็อะไรที่มันเป็นข้อเสียเราก็อย่าไปทำนะ อย่าไป นะครับอย่าไปฝืนดีกว่านะครับนะบางท่านก็พอพูดอย่างนี้นะครับก็ไป โกรธมั่งอะไรมั่งอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆไม่ได้ไม่อยากตอบนะครับจริงๆอยากจะตอบให้แต่อย่างที่บอกตอบแล้วเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะที่สำคัญเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบไปทำลายความรู้สึกของผู้คน และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะวิธีที่ดีนะครับวิธีที่ดีนะผมรวบรัดให้เลยนะ วิธีที่ดีเนี่ยอยากแนะนำเข้าไปค่อยๆศึกษานะครับทางช่องทางวิดีโอนะต่างๆผมเห็นมีหลากหลายท่านมีหลากหลายครูบาอาจารย์นะที่เขาได้ทำคลิปทำวิดีโอไว้นะ ก็ไม่จำเป็นต้องดูของผมอย่างเดียวนะครับ นะก็ดูหลายๆท่านบ้างก็ได้นะจะได้ พอดูแล้วเราก็เลือกเก็บเอานะครับนะเลือกเก็บเอาเลือกคัดสรรคำที่ดีมีประโยชน์นะ อะไรที่มันเป็นขยะอะไรที่มันเป็นข้อเสียไม่ต้องเก็บไปนะครับนะ ในฐานะที่จริงๆคนนั่งพูดนานๆใช้เวลาพูด ต่อเนื่องกันเป็น 10-20 นาทีนะครับหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันก็มีโอกาสผิดพลาดบ้างนะ ก็เป็นอันว่าคำไหนที่มันเป็นขยะคำไหนที่มันไม่ดีนะครับนะก็อย่าไปเก็บมันไปใช้นะครับนะให้เลือกสิ่งที่ดีมีประโยชน์เท่านั้นดังคำกล่าวไว้ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาสิ่งดีที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยจงมองหาสิ่งดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะประมาณนี้นะครับนะเอาล่ะนะครับก็ผมจะใช้เวลานะครับนะสั้นๆนะครับนะ วันนี้นะครับจะได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะมีด ถ้ามองผิวเผินคิดว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับแต่ตรงนี้ เป็นมีดอีกเล่มหนึ่งนะครับถือว่าเป็นมีดชั้นครูเลยทีเดียวนะครับนะเป็นมีดชั้นครูนะ เป็นมีดจริงๆเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะมีนาคกับมีนะมีนาคกับเงินนะครับ มีนาคกับเงินแล้วก็บนฝักนี่ก็จะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมีดบนฝักนี่ก็จะไม่มีนาคแต่ตรงนี้ ถือว่าเป็นมีดที่ มีความสวยงามนะครับนะมีความ เขาเรียกว่าสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะมากนะครับนะหาดูกันไม่ค่อยจะได้ง่ายๆแบบนี้นะ คนดูผิวเผินคิดว่าเป็นมีด3กษัตริย์นะครับแต่จริงๆเล่มนี้เป็น2กษัตริย์นะ นะครับ นะเอาละนะครับก็คือในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันนะครับอยู่3ส่วนนะผมจะไม่ใช้เวลามากผมจะไม่ใช้เวลาเยอะนะครับนะสำหรับ คลิปนี้นะ พยายามจะให้ จบภายใน 20 นาทีจริงๆนะครับแต่ให้ท่านได้ชมด้วยสายตาของท่านเองนะ นี่นะครับนะเป็น อันนี้เป็นเขาเรียกว่านะในส่วนของฝักนะครับนะ มีดมี3องค์ประกอบใหญ่ๆนะมีส่วนประกอบด้วยกันใหญ่ๆก็คือ1ฝักและ2ก็จะเป็นด้ามนะครับ3ก็จะเป็นใบนะ พอพูดถึงใบนะครับเดี๋ยวผมก็จะนะครับ แล้วก็จะปลดล็อกแล้วก็ดึงมาให้ท่านได้ชมนะครับดึงให้ท่านได้ชมนี่นะ นะครับเป็นศิลปะนะครับอันนี้จะเป็นช่างฉิมนะ เป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับนะเป็น น่องสิงนะเป็นน่องสิงเดี๋ยวให้ท่านได้ชมนะครับ พอพูดถึง ใบนี่ผมจะต้องเน้นซูมนะครับนะโฟกัสให้ท่านเห็นความงดงามนี่นะ เห็นความงดงามของมีดเล่มนี้นะครับ นะก็อย่างที่ผมบอกนะครับแหมรัดนะครับตรงกันที่เป็นไข่ปลาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะสึกไปเยอะอยู่นะ ที่สึกเยอะๆเนี่ยที่สึกได้ง่ายเนี่ยเกิดจากอย่างที่ผมบอกนะครับเปอร์เซ็นต์ของเงินเนี่ยมันสูง นะเปอร์เซ็นต์ของเงินสูงตรงช่วงไข่ปลาก็จะมีรอยนะครับนะ ส่วนใหญ่จะมีรอยสึกไปเยอะพอสมควรนะอันนี้ก็ให้ท่านดูให้ท่านได้ชมนะครับ นะทีนี้ก็มาดูในส่วนของใบนะครับนะน่องสิงอันนี้เป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับนะเป็นมีดยุคปลายนะเป็นมีดยุคปลายอันนี้นะครับ นะก็จะมาให้ท่านได้ชมความงดงามนะครับนะความงดงามนี่นะก็ เมื่อกี้ผมนะครับ นี่นะให้ดูในส่วนของนะครับในส่วนของฝักนะ แหมก็จะมี รอยนะครับผ่านการใช้งานมาค่อนข้าง เยอะนะครับค่อนข้างเยอะมีเล่มนี้นะผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างดี นะครับนะประสบการณ์มาค่อนข้างดีนี่นะครับ นะพูดง่ายว่าเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะว่ากันง่ายนะ นี่นะครับนะรอยแหมก็จะมี เขาเรียกว่านะครับรอย บิดเบี้ยวนิดๆนะบิดเบี้ยวนิดๆมากันง่ายนะนี่นะครับเป็นแบบนี้นะ นะครับมีรอย เขาเรียกว่าผ่านการใช้งานมานะครับผ่านการใช้งานมานะค่อนข้าง เยอะนี่นะครับนะเป็นแบบนี้นะครับ นะเป็นมีดที่ โดนนะครับนะ แรงกระแทกนะครับแรงกระแทกมาพอสมควรอยู่นะเล่มนี้นะครับได้มาเดิมๆนะครับได้มาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นแหละนะ นะครับนะผมทุกเล่มนะครับทุกเล่มที่ผมเก็บเนี่ยก็จะ เลือกนะครับนะต่อให้เป็นมีดที่อาจจะ เขาเรียกว่าไม่ได้สวยงามมากนะครับบางเล่มเนี่ยไม่ได้สวยงามมากแต่ก็เต็มไปด้วยความใช่ว่ากันง่ายนะครับนะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับอันนี้ส่วน นะครับปลายฝักนี่ก็ จะมีความสมบูรณ์นะครับนะ บน แหมรัดปลายฝักนี่ถือว่าสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะจะมีโคนฝักที่ เสียนิดๆว่ากันง่ายนะครับจุดเสียนิดหน่อยนะก็คือ นะครับแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าของผ่านการใช้งานมาบางทีการใช้งานบางครั้งบางคราวก็ไป เจอนะครับความสมบุกสมบันในอย่างฝักนะครับที่เห็นอยู่นะ อันนี้เขาเรียกว่าความธรรมชาตินะครับนะสิ่งที่มันเขาเรียกว่าธรรมชาติมันเกิดขึ้นนะ บนใบมีดนะครับบนใบมีดอย่างนี้เป็นต้นบนฝักบนอะไรต่างๆพวกนี้นะเอาละนะครับก็ พอดูในส่วนของนะครับ ภายนอกนะครับนะของฝักเสร็จแล้วก็ มาดูในส่วนของใบจริงๆเลยนะครับมาดูในส่วนของใบนะครับถ้ามีดแบบนี้ก็จะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ นะเป็นมีดยุคปลายที่นะครับมีความ มีเสน่ห์มากๆนะครับนะมีดเล่มนี้นะ มีเสน่ห์มากๆนะครับนะผมเก็บไว้ เฉพาะอยู่ในตัวผมเองนะครับมีดเล่มนี้ก็หลายสิบปีนะ หลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับนะแต่ผมก็ บางทีจะนะครับเขาเรียกว่า อยากจะออกมาให้ดูว่ากันง่ายนะครับอยากจะเอาออกมาให้ศึกษานะ เผื่อว่าจะ ไป คิดว่าจะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะจะได้เป็นรูปแบบนะครับนะว่ามีดยุคปลายเป็นแบบนี้นะของหลวงพ่อเดิม มีดยุคปลายก็ตั้งแต่ 2480 นะครับนะปี 2480 ไปถึง 2494 นะ2494 นี่เป็นปีที่หลวงพ่อท่านมรณภาพนะครับนะก็ เรียนท่านอย่างนั้นนะครับเรียนท่านอย่างนั้นเลยนะ ก็เป็นปีที่ หลวงพ่อท่านมรณภาพนะครับนะ นี่อันนี้คือเป็นมีดยุคปลายนะเป็นมีดยุคปลายนะก็มาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะครับ ล่องเลือดนะครับล่องเลือดนี่ก็คงนะครับนะ เขาเรียกว่าเป็นรอยเหมือนเกล็ดปลานะครับนะเป็นรอยเหมือนเกล็ดปลารอยตอกก็คือเป็นหยัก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 อยู่นะ นะครับนะโอเคพอถอดนะครับนะ ฝักออกมาเสร็จปั๊บก็ให้ท่านได้ชมในส่วนของภายในบ้าง นะ ภายนอกนะครับภายนอกก็ว่าเก่าอยู่แต่ข้างในก็คือเก่ายิ่งกว่านะ นี่เก่ายิ่งกว่านะครับนะเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ ดูจาก ตัวมีดนะครับนะก็จะบ่งบอกถึงการ ใช้งานนะก็เรียกว่าสมบุกสมบันว่ากันง่ายนะครับนะสมบุกสมบันมากๆนี่นะครับ เนี่ยเอามาให้ท่านดูนะครับนะอันนี้คือความเก่านะเก่าทั้งภายนอกเก่าทั้งภายในนะ นะครับฝักนี่ก็จะมีนะครับมีนาคนะครับมีนาคที่ ตีกรอบรัดไว้นะครับนะเป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะครับนี่นะจะเห็นได้ว่าไข่ปลานะ แม้เส้นที่เป็นเส้นไข่ปลานะครับจะมีรอยสึกค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ก็ยังไงก็ ยังเห็นความงดงามอยู่นะครับนะ แต่ก็จะมีรอยเขาเรียกว่า เส้นลวดจะย่นนิดหนึ่งนะครับย่นนิดหนึ่งนะมันเกิดผ่านการใช้งานมาเยอะนั่นแหละก็อย่างที่บอกนะครับนะนี่นะจะมีรอยขาดบ้างมีรอยหลุดบ้าง นะ อันนี้ก็บ่งบอกถึงการเวลานะครับการเวลาแล้วก็ที่สำคัญแต่ละเล่มอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ผ่านอะไรต่างๆมาไม่เหมือนกันนะ นะครับนะอย่างบางท่านถามผมมาว่าอาจารย์ Nakarin ทำไมมีดด้ามงาฝักงาทำไมแพงจังประมาณนี้นะครับ ถามมานะครับจริงๆนะครับนะราคานี่ไม่ว่าจะเป็นด้ามงาก็ดีด้ามไม้ก็ดีนะครับบางทีด้ามไม้ฝักไม้เนี่ย มีราคาแพงมากกว่าด้ามงาฝักงาก็เยอะนะ นะครับก็เยอะนะเรียนท่านตรงๆนะครับ พอพูดถึงตรงนี้บางท่านก็ถามว่าทำไมล่ะอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับนะมีดแต่เล่มเนี่ยก็จะมีความเป็นมาต่างกันนะพูดง่ายมีประวัติความเป็นมาไม่เท่ากัน นะที่สำคัญก็คือในเรื่องของประสบการณ์นั่นแหละนะ นะครับเพราะฉะนั้นมีดแต่เล่มที่ผมได้นำเข้ามาใน นะครับนะในตัวผมเนี่ยนะครับนะเอามาเก็บไว้ในบ้านผมเนี่ยก็ล้วนแต่ว่า มันผ่านการคัดเลือกนะครับนะผ่านการคัดเลือกก็คือจากประสบการณ์ตรงของผมนี่แหละนะ นะครับนะ นี่นะครับสันมีดนี่ก็จะเป็น สันปลาหมอนะครับนะเป็นสันปลาหมอนะ นี่นะครับงดงามมากงดงามมากมีดเล่มนี้นะครับนะ ใบมีดนะครับก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะนี่นะครับที่เห็น เต็มไปด้วยคราบไคลแต่เป็นคราบไคลที่ละเอียดนะเป็นคราบไคลที่ละเอียดมากๆเลยนะครับนะออกสีเทาๆนะครับนะออกคล้ำๆนะแต่นี่โดนแสงนะครับโดนแสงเยอะนะก็ อาจจะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับนะแต่ดูร่องเลือดนะดูร่องเลือดก็จะเป็นเกล็ดนะครับเป็นเกล็ดปลาหมออยู่นะ นะครับก็มีดเล่มนี้ก็บ่งบอกถึงการตอกด้วยมือนั่นแหละนะครับนะการเซาะร่องเนี่ยเซาะด้วยมือนะ อันนี้นะครับนะท่านดูคราบไคลนะครับแต่ก็ พอมาอยู่กับผมเนี่ยก็ชโลมน้ำมันมะกอกนะครับนะชโลมน้ำมันมะกอกเอาไว้เป็นอย่างดีนะก็จะมีความ อุดมสมบูรณ์นะครับนะ เรียกว่าใบไม่ได้ มีตรงไหนที่เสียหายอะไรเลยนะครับนะก็จะมีในส่วนของแหม โคนฝักนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยก็เป็นเรื่องปกติแล้วล่ะของใช้ นะครับนะของที่ใช้ผ่านการใช้งานมาก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็จะมีบ้างนะมีบ้างนะครับนั่นแหละเขาเรียกว่า เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ความเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับนะจากใบมีดนะแต่น่องสิงนะครับนะ น่องสิงเนี่ยนะครับท่านดูได้เลยนะครับนะเป็นมีดยุคปลายดูตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับนะเต็มไปด้วยความเข้มขัง นะ นี่นะครับนะแหมรัดตรงกันก็ถือว่านะครับนะเส้นที่เป็นไข่ปลานะ เป็นลูกศรนะครับก็ถือว่า ครบสมบูรณ์นะครับครบสมบูรณ์อยู่นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเงินนะครับเป็นเงินก็ผสมกับ แปะตังนะ นะครับนะ นิดๆนะครับนิดๆว่ากันง่ายนะครับจึงออกสี อมเหลืองนิดๆนะครับนะอมเหลืองนิดๆนะแล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับเป็นแหวนนาคเป็นแหวนนาคที่รัดนะครับ นะแล้วก็ตรงนี้นะครับนะตรง กันรัดเนี่ยนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมได้เคยเรียนเอาไว้ว่าเป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดนะ ศูนย์รวมนะครับบรรจุมวลสารสำคัญทั้งหมดเอาไว้นะครับอย่างเช่นเกศาหลวงพ่อก็ดีจะเป็นพวกแผ่นทองเหลืองทองแดงหรือเรียกว่าตะกรุดนั่นแหละนะ ก็จะบรรจุไว้ในนี้นะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี่นะ ก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะอย่างนี้ก็ปิดนะครับ ปิดแน่นปึ๊กเลยนะ แน่นปึ๊กเลยนะครับก็ที่มองแล้วก็ยังมีคราบไคลนะครับนะที่ไหลออกมาที่ซึมออกมาจาก โคนของใบมีดอยู่นะ นะครับที่เห็นเหลืองๆนี่แหละนะที่เห็นเหลืองๆเป็นคราบไคลที่ ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะอันนี้ก็เรียนอย่างนี้นะครับเรียนท่านนี้นี่ก็ นะมีความคมชัดลึกนะครับในเรื่องของมีดเล่มนี้นะที่นี้ก็พูดถึงงาเอามาดูในส่วนของงาบ้างนะ นะครับงาก็ เป็นงาดิบๆนะครับนะเป็นงาดิบ นี่นะครับเป็นงาดิบเลยนะ เหมือนงาเป็นงาขนายนะครับนะแต่ว่า จะตัดในส่วนโคนออกจริงๆนะครับนะเป็นงาดิบนะไม่มีย้อมไม่มีนะครับจะออกสีขาว นะอม เหลืองขมิ้นนะครับองเหลืองขมิ้นนะประมาณนี้นะครับนะขาวอมเหลืองนิดๆว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้ก็ มองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยความงดงามนี่เต็มไปด้วยความนี่นะครับ นะให้ท่านดูนะ เป็นช่วงขนายนะครับเป็นช่วงขนายของงานะเป็นงาแน่น นะงาแน่นงาจัดนะครับนี่นะ นี่ครับมอง เต็มไปด้วยความนะสวยนะครับสวยมองตรงไหนก็สวยถ้าเห็นของจริงนะครับนะ ถ้าดูของจริงแล้วจะงดงามมากมีเล่มนี้นะ นะครับ เป็นงาใสนะครับอันนี้ก็ภาพกล้องผมก็จะเบลอไปนิดหนึ่งนะ เบลอไปนิดหนึ่งนะครับก็ แต่ถ้าเห็นของจริงนะครับจะงดงามมากสำหรับงานะ มีดเล่มนี้นะครับนะก็ นั่นแหละครับนานๆก็จะออกมาให้ท่านได้ชมนะ มีของดีของแท้ก็ เอามาให้ศึกษานะครับนะให้ได้ผ่านหูผ่านตาเผื่อท่านจะไปเจอนะอยากจะเช่าหาบูชา นะครับเอาไว้ใช้สักเล่มนะก็ จะไม่ต้องไปผิดหวังจะไม่ต้องไปโดนเขาหลอกว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้ชมวันนี้นะครับนะ นี่คือจะเลื่อนให้ท่านได้ชมในส่วนของใบนะครับ ของใบนี่นะครับนะอันนี้ก็จะตอกด้วยลายช่อฟ้ากนกนะตรง ปลายมีดนะครับตรงปลายมีดนะอันนี้ก็นะท่านจะเห็นได้ว่า ความเก่านะครับนะคราบใครนะก็เป็นมีด ที่ดูตรงไหนมุมไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับนะเป็นแบบนี้นะครับให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับเอาละนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาก็ 22 กับ 51 วินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ โดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับก็หวังคงจะ ได้ประโยชน์นะครับนะได้ประโยชน์นะไม่มากก็น้อยว่ากันง่ายนะครับนะก็อย่าลืมนะครับท่านไหนเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมช่วยกัน นะถ้าหากว่าเห็นว่าดีดูแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดปัญหามีข้อสงสัยอะไรต่างๆพวกนี้ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ นะครับอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะก็ทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ